ผมจะเปิด ทดลองเปิดวันที่24 25นี้จะให้เข้าเฉพาะ คนที่เรียนเชิญนะครับ24 25นี้ผมให้เข้าเฉพาะคนที่เรียนเชิญ ซึ่ง วันเปิดจริงๆแบบเปิดแบบว่าให้คนมาทั้งประเทศอ่ะวันที่1 เมษายนนะครับ1 เมษาคือเปิดให้คนมาแบบ แล้วแต่จะมาเลยแบบหลั่งไหลมาเลยวันที่1 เมษายนหลั่งไหลมาได้เลย ครับแต่ว่าวันที่24 25เนี่ย ใครที่คิดว่าตัวเองอยากมาทดสอบระบบอยากมาลองระบบ ทักไปที่เพจฟินคลับเลยว่า สามารถเข้ามาลองระบบได้ไหมเพราะคนที่มาวันที่24 25เนี้ยจะเป็นบุคคลที่ต้องได้รับอนุญาตก่อนเพราะว่า ลองระบบคือ24 25เนี่ยต้องลองว่าระบบช้าระบบเร็ว อันนี้ยังผิดพลาดอย่างแน่24 25นี้จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันอีก 3-4 วันเนี่ยจะเป็นการทดลองเปิด แบบส่วนตัว แต่เปิดสาธารณะคือเปิดวันที่1 เมษายนครับ เปิดสาธารณะคือเปิดวันที่1 เมษายน รัตนาโมลีใช่แอดมินของเราหรือเปล่าใช่ครับ เป็นแม่แอนครับ ซึ่ง ธุรกิจ ด้านนี้ที่ผมไปศึกษามานะครับถ้ามันได้ถ้ามันมีกำไรมันก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 4-5 ล้านนะครับพูดถึงตรงๆถ้ามันมีกำไรเนาะถ้าไม่ได้ <coughs> ถามว่าเปิดไปแล้วไปต่อไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียสเพราะผม การลงทุนมีความเสี่ยง เหมือนกลุ่มปิดนั่นแหละเหมือนคอนเสิร์ตนั่นแหละลงทุนไปเหมือนกันแต่อันนี้ก็ลงทุนอีกแบบนึงนะครับถ้าลงทุนไปแล้วมันไม่ work ก็ไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าคนอย่างผม ไม่เคยคิดว่าจะไม่ work อันดับแรกความมั่นใจความมุ่งมั่น การวางแผนการศึกษาดูงาน การแบกรับความเสี่ยงการยอมรับความเสี่ยง คุณลงทุนไป20 ล้าน30 ล้านในที่นี้สมมติ คุณจะมีเปอร์เซ็นต์ขาดทุน 50% อยู่แล้ว จริง แต่ ถ้าวันหนึ่งคุณทำให้ตัวเองเห็นได้ว่าคุณไม่ขาดทุนคุณไม่ ล้มเหลวคุณจะมีแต่รวยและรวยรวยรวย จริงอันนี้จริง อันนี้จะบอกว่าจริงๆนะครับถ้าธุรกิจด้านนี้ เพราะอยู่ที่อื่นสาขาในกรุงเทพที่เขาทำกันหรือว่าแถวๆ จังหวัดที่มีชาวต่างชาติเยอะๆเขาฟาดเดือนหนึ่งเป็นเดือนละ10 ล้าน เฉพาะสาขาเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ยสมมุติจะพูดให้ฟัง แล้วเด็ก host ที่ทำงานกันนะเขาก็ไม่ใช่ว่าแบบ เด็ก host นี่พักกันในเดือนละ300,000 400,000อันนี้เปย์ดื่มออนไลน์ดิเมื่อหนางานดิ บางคนได้รถเป็นคันบางคนได้รถเป็นคัน บางคนได้บ้านเป็นหลัง อันนี้คือสิ่ง มันก็เหมือนหมอลำไหมเป็น host ก็เป็นเหมือนหมอลำเป็นเหมือนนักร้องเพราะว่าอะไร เขากับของมาไล่คุณก็แค่นักร้องก็คือร้องเพลงใช่ไหมนักแสดงก็คือแสดงเล่นบทเล่นบาทไปแต่ที่เนี้ยคือ ดูแลลูกค้า ดูแลลูกค้าคือแปลว่าอย่าง แปลว่า take care ลูกค้าเป็นเหมือนเด็กเสิร์ฟ เป็นคือเด็กเสิร์ฟเป็นคือ เพื่อนคู่ใจเพื่อนคู่ใจ เพื่อนคู่ใจเพื่อนรู้ใจอะไรแบบนี้มันเป็นทุกอย่างที่คุณจะอยากให้เป็น